สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ กล่องนี้นะคะเจ้าของบ้านนะคะเออไม่ใช่เจ้าของบ้าน เจ้าของบริษัทที่สร้างบ้านให้ป้าเพชรซี่กับลุงคริสนะคะเขาเป็นของขวัญมาให้นะคะตั้งนานเลยนะคะ ก็อยู่ในออฟฟิศของป้าเพชรซี่ไม่ได้แกะสักทีนะคะ มาอยู่ก็สามเดือนกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะลองเปิดดูนะคะ เพราะว่าเราจะได้คือป้าเพชรซี่จะจัดของในออฟฟิศนะคะก็เลย จะเปิดดูว่าอะไรนะคะ ก็ให้มาพร้อมกับภาพปลาปลาเงินปลาทองนะคะ อันนั้นเห็นไปแล้วเนาะ เดี๋ยวจะท้ายๆคลิปจะเปิดให้ดูอีกรอบนะคะ ส่วนอันนี้เราไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ มาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ โอ้โหแก้วหรือเปล่า อุ้ย สาม เอ็ม แบตเตอรี่ป่ะ สาม เอ็ม แบตเตอรี่ อุ้ยอะไรหนอหนักมากนะคะ ว้าว โอ้ ว้าว อุ้ยนี่ค่ะ อุ้ยถ้วยค่ะ เขารู้ว่าป้าเพชรซี่ชอบทำกับข้าวค่ะ อุ้ยค่ะอุ้ยขอบคุณ บริษัทธนเศรษฐ์มากๆเลยนะคะ อุ้ยดูค่ะเขารู้ว่าป้าชอบทำกับข้าวค่ะ นี่ค่ะ ชุด โอ้โห สวยมาก มีจานกินด้วยนะคะ มีเป็นเซตของเขาเลยค่ะ น่าค่ะหนักดีเหลือเกิน นี่ค่ะ จานแบ่งอาหาร อันนี้ก็จานก้นลึก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยอ่ะ เป็นเซตเลยค่ะ หรูหรามาก โอ้โห ชอบจังเลยค่ะ อุ้ยถูกใจมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นเซตเลยนะคะ อันนี้ อืม เพิ่งจะได้มาเปิด อุ้ยขอบคุณบริษัทธนเศรษฐ์นะคะ มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ คนแรกนะคะ โอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะโอ้เพิ่งจะได้มาเปิดนี่แหละค่ะ เพราะว่ายุ่งทำนู่นทำนี่นะคะ จนหน้าดำหมดแล้วนะไปขวัญฟ้าหน้าดำนะ โอ้โห พอมาเปิดแล้วแบบรู้สึกประทับใจมากๆเลย ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
Wow, nice.
ส่วนนี้นะคะก็เป็นของขวัญจาก เพื่อนพวกพี่เปิ้ลนะคะ ที่เชียงใหม่นะคะ ก็ให้เรามาตั้งแต่ก่อนที่เราจะย้ายบ้านแล้วนะคะ ก็พอดีอยู่ในลังนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมา จะมาดูนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ เพิ่งจะได้มาเปิดค่ะก็ให้มาตั้งแต่บ้านยังไม่เสร็จเลยนะคะ แต่ว่าอยู่ในลังย้ายบ้านนะคะ อุ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เห็นแล้วแบบถูกใจมากเลยอ่ะ อันนี้ของพี่เปิ้ลค่ะ พี่เปิ้ลกับพี่ ส่วนของน้องอีทค่ะยังอยู่บ้านแม่อยู่นะคะ เห็นแล้วค่ะ ขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะ น้องคิดอยากเห็นนะคะ อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ นี่ค่ะ คือเขารู้ว่าป้าเพชซี่เป็นคนชอบทำอาหารค่ะ นี่ค่ะลุงคิดผิวปากเลยนะคะ โอ้โหสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะเขารู้ว่าชอบทำอาหารแล้วก็แพ็คมานะคะ ป้าก็ใส่กล่องมาให้คนที่เขาแพ็คอยู่ค่ะเป็นใบใบไผ่นะคะ ลายใบไผ่นะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะก็ เป็นอะไรเอ่ยนะคะ ขออุ้ย เนี่ยขอนั่งดูหน่อย มาตกแต่งบ้าน เดี๋ยวดูพร้อมกันนะคะ อู้ นก นกหงทองคู่ค่ะ
Really nice.
ว้าว สวยมากเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เพิ่งได้มาเปิดค่ะ เดี๋ยวก็จะหาที่แขวนให้ให้เหมาะสมนะคะ ให้แบบ ตรงไหนดี ออฟฟิศ I all before go to bed
Miracle Room.
เอออุ้ย yes ลุงคิดบอกว่าให้เอาไปแขวนไว้ที่ห้องสมาธิลุงเลยนะ อุ้ย yes โอเคนะคะ ลุงคิดเอาเลยนะคะ โอเค คืออายค่ะ ใส่ขาสั้นละอาย ถึงแล้วนะคะ ว้าว ตรงมุมไหนลุงคิด ก็ต้องหาที่ตอกนะคะ แล้วแต่ลุงคิดนะคะ อันนี้คือห้อง Miracle Room ห้องนั่งสมาธินะคะ ก็แขวนไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ที่เหลือก็ให้ลุงคิดมา adapt ให้ลุงคิดมา adapt เอา เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ